ถ้าคุณตกลงขายให้ฉันเนี่ยพรุ่งนี้ฉันจะมาทำสัญญาเลยค่ะ
ว่าแต่ใครมาซื้อไปครับ
คุณเองก็รู้จักนี่ครับ
เมย์เหรอ
ช่วยไม่ได้อะนะพวกเธอดันตัดสินใจช้าเอง
ผมคิดว่าอะไรที่เป็นของของเรา สุดท้ายมันก็จะกลับมาเป็นของของเรานะ วันนี้เหลือห่อเดียวเหรอครับ
ครับผม
งั้นผมเอาแล้วกัน
ได้ครับ
เดี๋ยวส่งให้
อ่ะนี่ตังค่ะ
ครับผม
เมย์ เธอแย่งของของคนอื่นอีกแล้วนะ การเขาจะซื้อไปฝากแม่เขาแล้วมันก็เหลือถุงเดียวแล้วด้วย
ไหนอะป้ายที่บอกว่าเป็นของของกัน ก็ไม่เห็นมีนี่
เฮ้ยมิว
กัน คุณนี่ยอมเมย์อีกแล้วนะ โดนเขาแย่งของตั้งกี่ครั้งไม่รู้จะเข็ด
อร่อยอ่ะ
ผมคิดว่าอะไรที่เป็นของของเรา สุดท้ายมันก็จะกลับมาเป็นของของเรานะ
ใช่ฉันก็คิดว่าอะไรที่ฉันแย่งมาได้เนี่ยยังไงมันก็เป็นของของฉัน
เธอมันพวกขี้อิจฉาเห็นใครดีกว่าไม่ได้มากกว่า ครั้งที่แล้วเธอก็แย่งงานกันไป อย่าคิดว่าฉันไม่รู้นะ ว่าเธอไปเสนอตัวกับเจ้านาย
แต่ผมไม่ได้โกรธเขานะ
กันคุณน่ะน่าเบื่อจริงๆไม่เคยทำอะไรได้ดั่งใจฉันเลย
เพราะผมไม่อยากได้งานนั้นไง ผมกลัวว่าผมจะไม่มีเวลาเตรียมงานแต่งงานของเรา
อะไรนะ นี่ เธอสองคนจะแต่งงานกันเหรอ
ทำไมอิจฉาเหรอ หาแฟนให้ได้ก่อนเถอะค่อยมาอิจฉา
วันนี้ผมนัดดูบ้านไว้อะเรารีบไปกันดีกว่า
เดี๋ยว ดูบ้านเหรอ ฉันไปด้วยสิ
นี่จะแย่งซื้อบ้านตัดหน้าฉันเหรอ
ทำไม กลัวเหรอจ๊ะ
กลัวที่ไหน อย่างเธอไม่มีวันได้แต่งงานหรอก เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าเธอมันไม่มีใครเอาไง ไปค่ะกัน
แกรู้จักฉันน้อยไปแล้วนังหมิว
บ้านหลังนี้เนี่ยผมตั้งใจสร้างให้เป็นเรือนหอของลูกนะครับแต่พอสร้างเสร็จปุ๊บเขาก็ได้งานที่เมืองนอกเขาก็เลยไปตั้งหลักปักฐานอยู่ที่นู่นแล้วก็วัสดุต่างๆในบ้านหลังนี้เนี่ยผมเป็นคนเลือกเองกับมือนะครับรับรองว่าแข็งแรงแน่
ฉันว่าบ้านมันดูเล็กไปนะคะ
ผมว่าไม่เล็กนะหมิว มีตั้งสามห้องนอน แถมอยู่ใกล้ทางด่วนแล้วก็ทำเลดีด้วยนะ
คุณนี่ไม่รู้อะไรเลยฉันบอกว่าเล็กก็คือเล็กสิ ฉันจะต่อราคาเขา คุณอย่ายุ่งได้ไหม เออฉันว่าเดี๋ยวฉันขอเข้าไปดูห้องข้างในนิดนึงนะคะ
เชิญครับ
เออ คุณคะ
ครับ
ถ้าฉันตกลงซื้อบ้านหลังนี้เนี่ย คุณลดให้ฉันอีกได้ไหมคะ
บ้านหลังนี้ผมขายถูกแล้วนะครับยังไงคุณลองเช็คราคาบ้านแถวนี้ดูก่อนได้
อืม งั้น ฉันตกลงซื้อค่ะ
อ้าว แล้วไม่ใช่สองคนนั้นเหรอครับ
ไม่ใช่หรอกค่ะฉันเองค่ะ
เออ ครับ เป็นยังไงบ้างครับภายใน
ก็ดีนะครับแต่ว่าแฟนผมเขาเขากลับไปตัดสินใจก่อนนะครับ ถ้าคืบหน้ายังไงเดี๋ยวผมจะรีบแจ้งกลับมา
ครับคือคุณ
กันคะคือหมิวหิวแล้วอะค่ะเราไปหาอะไรกินกันดีกว่านะคะ งั้นเดี๋ยวฉันขอตัวก่อนนะคะ ไปกันเถอะค่ะ
คุณครับคือ
ไปค่ะ
เออ
ถ้าคุณตกลงขายให้ฉันเนี่ย พรุ่งนี้ฉันจะมาทำสัญญาเลยค่ะ แต่ถ้าเกิดคุณอยากรอสองคนนั้นก็ คงอีกนานหน่อยนะคะ
ถ้าอย่างนั้นคุณต้องวางเงินมัดจำห้าหมื่นนะครับแล้วก็คุณไปยื่นกู้จากธนาคารมาแต่ถ้าเกิดว่าคุณกู้ไม่ผ่านเนี่ยผมจะหักเงินค่าเสียเวลาไปหมื่นหนึ่งที่เหลือผมจะคืนให้คุณครับ
เรื่องนั้นไม่มีปัญหาหรอกค่ะยังไงฉันจะกู้ผ่านอยู่แล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันมาทำสัญญาเลยแล้วกันนะคะ
ครับ เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดอีกแล้ว
หมิว
คะ
ตกลงว่าเรื่องบ้านหลังนั้นคุณว่ายังไงอ่ะ นี่ผ่านมาเดือนนึงแล้วนะเรายังไม่ได้ให้คำตอบเขาเลย
<laughs> คุณก็ใจเย็นๆสิคะเราก็เล่นตัวนิดหน่อยก่อนพอไม่มีคนซื้อเนี่ยเดี๋ยวเขาก็ลดราคาลงค่ะ
เลือกมากระวังไม่ได้แต่งหน้า
ปากเสีย
ไปชงกาแฟดีกว่า
ฉันนี่ไม่ชอบไอ้เมย์เลยอะ
คุณก็อย่าไปสนใจเขาสิ ตกลงคุณจะต่อรองราคาอยู่แบบนี้เหรอไม่กลัวคนอื่นจะมาแย่งไปแล้วหมิว
โอ้ยกันคะเดี๋ยวนี้เศรษฐกิจมันไม่ดีค่ะบ้านขายยากจะตายยังไงเขาปล่อยไม่ออกหรอกเชื่อฉัน
เออพี่ครับ แกะป้ายออกทำไมครับหรือว่าขายบ้านได้แล้วเหรอ
ใช่ครับ
เสียดายจังเลยครับ ผิดที่ผมเองแหละครับที่ตัดสินใจช้าไป ว่าแต่ใครมาซื้อไปครับ
คุณเองก็รู้จักนี่ครับก็เพื่อนของคุณที่มาดูบ้านด้วยกันไง
เมย์เหรอ เมย์อีกแล้วเหรอ
นี่แสดงว่าเขาทำกับคุณหลายครั้งแล้วนี่ คุณเองก็ต้องระวังหน่อยนะ
นิสัยผู้หญิงผมไม่ค่อยอยากถือสาหรอกครับ แต่พอพี่พูดมาแบบนี้ ก็คงต้องระวังไว้แล้วครับทีนี้ ขอบคุณมากนะครับผมลาแล้วครับ
เดี๋ยวครับ ถ้าหากว่าคุณสนใจจริงเนี่ยผมยังมีบ้านอีกหลังนะ
ฮะแถวไหนล่ะครับพี่
อยู่ไม่ไกลจากที่นี่แหละครับอยู่ห่างจากปากซอยในห้าร้อยเมตรเองตรงนั้นเนี่ยอยู่ใกล้สถานีรถไฟแต่ข้อเสียก็คือบ้านหลังนั้นน่ะหลังเล็กแล้วก็เป็นบ้านมือสองด้วย
บ้านมือสองเหรอ
ใช่ครับแต่คุณไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเพราะว่าบ้านหลังนี้ผมรีโนเวทใหม่ทั้งหลังเลยกู้ง่ายผ่อนสบายผมเองเนี่ยเบื่อลูกค้าคนเก่าครับมาดูแต่ไม่ยอมมัดจำสักที แต่ถ้าหากว่าคุณอยากจะได้จริงๆเนี่ยผมก็จะขายให้แล้วผมจะลดให้เหลือหลังละสามล้าน
มิว
ค่ะ
บ้านหลังที่เราไปดูมีคนซื้อไปแล้วนะ
จริงเหรอคะ โหยเสียดายจังเลยอ่ะฉันก็แค่จะเล่นแง่เขาลดราคาลงอีกนิดเดียวเท่านั้นเองอ่ะ
ก็เราตัดสินใจช้านี่ทำไมคุณไม่ฟังผมบ้างอ่ะจะเล่นแง่ไปทำไม
นี่คุณกล้าว่าฉันเหรอ อย่างนี้ไม่ต้องแต่งกันเลยไหม
ไฮทุกคน
และเมย์คือคนที่ได้บ้านหลังนั้นไป
ก็ ช่วยไม่ได้อะนะ พวกเธอดันตัดสินใจช้าเอง
ช้าเหรอ เธอตัดหน้าวางมัดจำในวันรุ่งขึ้นหลังจากที่ไปดูบ้านเลยไม่ใช่เหรอ เธอทำแบบนี้หลายครั้งแล้วนะเมย์ ฉันอยากได้เลยเธอตัดหน้าตลอด แล้วก็เอาเถอะ ได้บ้านไปแล้วก็ผ่อนให้มันดีๆอย่าขาดส่งเลย ไม่งั้นโดนยึดบ้านแน่
กันคะ ถ้าหากว่าบ้านหลุดเนี่ยเราก็ไปช้อนซื้อต่อมาเลยสิคะ
ไม่หรอก เพราะตอนนี้ผมเจอบ้านหลังใหม่ที่ถูกใจ แค่สามล้านเอง
สามล้าน ทำไมถูกจังเลยอ่ะ
เป็นบ้านมือสองรีโนเวทใหม่นะ
ตาย กระจอกอ่ะ
กันคะ ฉันไม่เอาหรอกบ้านมือสองอ่ะฉันอยากได้บ้านใหม่คุณคิดได้ยังไงเอาบ้านมือสองมาเป็นเรือนหอของเราอ่ะอย่างนี้ก็ไม่ต้องแต่ง
หมิวคุณไม่ฟังผมอีกแล้วนะ
ไม่อ่ะฉันไม่ฟังหรอกถ้าคุณงกขนาดนี้ก็ไม่ต้องแต่งเลย
ยินดีด้วยนะครับธนาคารอนุมัติแล้ว แล้วแฟนคุณไม่มาด้วยเหรอครับ
เราเลิกกันไปแล้วครับ เขาไม่อยากได้บ้านมือสอง
เรื่องแค่นี้เองนะครับ
จริงๆมัน มันหลายครั้งแล้วครับแต่ผมยื้อเขาไว้เองแหละ เขาไม่เคยพอใจในสิ่งที่ผมทำให้เขา ผมคงไม่ดีพอสำหรับเขาเองแหละครับ
คนเราเนี่ย ถ้าหากว่าไม่ใช่เนื้อคู่มันก็ไม่ใช่วันยังค่ำนะครับ แต่คุณกันเชื่อนะครับ ว่าคนอย่างคุณกันเนี่ยจะต้องหาคนที่ดีกว่านี้ได้แน่นอน
อะไรกัน ฉันแค่ผิดชำระแค่ครั้งเดียวก็ปรับดอกเบี้ยฉันขึ้นเลยเหรอเนี่ย เอ้า แล้วอย่างนี้เมื่อไหร่ฉันจะผ่อนหมดล่ะ โอ๊ย กัน แก ผ่อนบ้านเป็นไงบ้าง
ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะผ่อนได้สบายมากเลย
สบายเลย เห็นยังกินประหยัดอยู่เลย
ก็ฉันเร่งโปะเงินตัดต้นตัดดอกไง แล้วก็ตั้งเป้าไว้ว่าจะส่งให้หมดภายในสิบสองปี
นี่ผ่านมาห้าปีแล้วก็เหลือผ่อนอีกแค่เจ็ดปีเองเหรอ
<laughs> ของฉันยังเหลืออีกตั้งหลายปีเลยอะ
เธอก็ต้องรับกรรมที่เธอชอบแย่งของคนอื่นไง จริงๆแล้วบ้านหลังนั้นน่ะ ฉันตั้งใจจะผ่อนกับแฟนสองคนนะ แต่พอเลิกกับแฟน ฉันก็เลยไปซื้อบ้านหลังที่ผ่อนคนเดียวไหวแทน พอผ่อนบ้านหมด ฉันก็อาจจะแต่งงานกับผู้หญิงสักคนหนึ่ง ผู้หญิงดีๆ ซึ่งไม่ใช่คุณนะหมิว กลับบ้านก่อนนะ ขอไปนอนตีพุงให้สบายใจที่บ้านของตัวเองสักหน่อย
ถ้าฉันได้แต่งงานกับเขา ป่านนี้บ้านหลังนั้นก็เป็นของฉันไปแล้ว
นี่ ถ้าฉันไม่แย่งของคนอื่นเขามา ฉันก็คงไม่ต้องทุกข์ใจแบบนี้หรอก
อะไรที่เป็นของเรายังไงมันก็เป็นของเรา และจงจำไว้ว่าการอยากเอาชนะใครด้วยความอิจฉาไม่เคยทำให้ชีวิตใครดีขึ้น
ไหนล่ะ ป้ายที่บอกว่าเป็นของของกัน ก็ไม่เห็นมีนี่
หืมนี่
ยัง
ไม่ห้ามเหรอ
ใช
ห้ามห้าม
่
อันนี้เหรออันนี้
ก่อนห้าม
เขาเขาจะเข้าไป
ห้ามใช่ไหม
ห้าม
ตบ
โอเค
ห้ามก่อนห้ามก่อน
อุ้ย ต้องมัดขนมใหม่อีกเนี่ย